โรคเอดส์เดี๋ยวนี้ไม่มีความหมาย ต้องมีถุงยางอนามัย รับรองสบายหายเศร้า ป้อเฮือนป้อฮ้างตี้ไปนอนค้าง หลงลืมเมียเก่า นอนตวยคนอื่นบ่ใจ้เมียเฮา ต้องมาซมเศร้าสะท้อน โรคเอดส์เดี๋ยวนี้มันมีปัญหา ตี้ไปมั่วเข็มฉีดยา <laughs> จะเข้าสดเลย
ต่อไป ต่อไป
ร่วมกามกามาซ้ำซ้อน ชอบเสาะแสวงหาสาวแก้มแดงมาแอมฮ่วมซ้อน เอามานอนกู้ฮุกฮู้หัวหมอน แล้วก็มานอนตั๋วดำ เมียของเฮาดีใบ้ดีบอด จะได้บ่ยุบบ่กอด ทิ้งทอดให้เธอชอกช้ำ หันสาวคนอื่น เป๋นยิ้มระรื่นใค่จาม เฮาผ่อตังนอกจัดงาม นงรามสาว HIV จะเอาแต๊ๆ ต้องมีถุงยาง <laughs> พบกันแค่เพียงครึ่งทาง ก็แก้รำคาญแล้วพี่ โรคเอดส์ทำเสีย ติดลูกติดเมีย อ้ายน้องอ้ายปี้ ใส่ถุงยางกั๋นเอาไว้เสียสิ โรค HIV ไม่มีแน่นอน
เข้าท่า เข้าท่า
ป้อครูสายทอง ทองเจริญ หรือว่าสายกางเกงแดง ไอ้แซมซูซ่า แต่งเอาไว้ โอ้ แม่นี่นะ
ต้องยก